สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเปลี่ยนไฟหน้าของ Honda moove นะครับ Honda moove อ่าคันนี้นะครับ เวลาที่เราจะถอดไฟหน้านะครับ จะเปลี่ยนไฟหน้าเราต้องถอดชุดนี้ออกมาก่อนนะครับผมชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็ถอดมันจะมีตัวล็อกอยู่สี่ห้าตัวนะครับตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามนะครับแล้วก็ตัวที่สี่นะครับ นะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นฝานะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่ง สองแล้วก็ สามสี่นะครับ ห้านะครับมีอยู่ห้าตัวนะครับ ปกติมันจะครอบไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนนะครับ ครอบไว้อย่างนี้นะครับเวลาที่เราจะถอดนะครับ เราต้องใช้สองมือนะครับ สองมือ สองมือกำไว้แล้วก็ดึงออกมานะครับเดี๋ยวเราจะทำให้เพื่อนๆดูด้วยกันนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ แกะฝาหน้าออกนะครับ เราจะใช้สองมือนะครับสองมือจับไว้อย่างนี้นะครับ จับไว้อย่างนี้แล้วก็ดันลงมานะครับจับไว้อย่างนี้แล้วก็ดันลงมาแรงๆนะครับ นะครับดันลงมานะครับ พอเราดันลงมาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวล็อกมันจะมีอยู่ตัวล็อกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่ง สองนะครับ สามสี่แล้วก็มีตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ นะครับเพื่อนๆมันจะมีห้าตัวนะครับตัวล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ เวลานั้นเราต้อง ถอดน็อตเสร็จแล้วก็ดันลงมาได้เลยนะครับผม เราจะใส่เข้าไปนะครับ ครับ ตอนใส่ก็ใส่ง่ายๆนะครับดันเข้าไปเฉยๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวถอดเดี๋ยวเราจะถอดอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราจะถอดให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะจับสองมือนะครับ แล้วก็ดันลงมาแรงๆนะครับ นะครับ นะครับได้แล้วครับเพื่อนๆ อันนี้คือเดี๋ยวเราตอนที่เราจับประกอบนะครับเพื่อให้ อ่าเราใส่ง่ายถอดง่ายนะครับเราก็จะทาจาระบีตรงนี้สักหน่อยนะครับ นะครับ เราจะทาจาระบีตรงนี้สักหน่อยนึงมันจะได้ลื่นๆนะครับเวลาเราถอดมันจะได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นี่เดี๋ยวเราต้องแกะออกมานะครับ แกะออกมาสวมตรงนี้นะครับ นี่ครับเวลาเวลาใส่แล้วก็ แล้วก็ครอบแล้วก็ดันเข้าไปเฉยๆนะครับ แล้วเราก็ดันเข้าไปนะครับเพื่อน นะครับ นี่ก็แค่นี้ก็โอเคนะครับ ที่เหลือก็คือใส่น็อตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยถอดนะครับ ก็จะ พอดูเป็นแนวทางนะครับผม อันนี้เป็น Honda moove นะครับ